สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศยามเย็นๆนะน้าเล็กมานั่งที่ริมบ่อน้ำ อากาศก็ถือว่าเย็นสบายเลยนะครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ไม่มีเมฆนะ นะมันครึ้มครึ้มนะแล้วก็ลมเย็นสบายด้วย นะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่ามัน บรรยากาศดีขนาดไหน คลื่นน้ำเนี่ยกำลังซัด พัดมาเรื่อยๆสวยงามฮะนะเดี๋ยวไปดูกันฮะ เนี่ย บรรยากาศริมบ่อน้ำยามเย็นๆฮะนะ นั่งรับลมโหเย็นสดชื่นเลย น้ำก็มีคลื่นลมนะ ตามพยากรณ์อากาศ วันนี้ มีหนาวฮะทางภาค อีสานนะ ทางภาคอีสานทาง ภาคเหนือเนี่ยมีหนาว นะ ส่วนภาคตะวันออกของเรากับภาคใต้นะภาคกลาง แถวนี้ มีโอกาสที่จะ เจอฝนฟ้าคะนองนะ นั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมโอ้โหดูดูดูฮะนกนกบินไปสวยงามมากนั่นนะ นะยามเย็นๆฮะดูโห สวยจริงๆฮะนะ นะ นี่แหละ เขาบินต่ำด้วยนะ คืออาจจะไม่อยากบินสูงเพราะ อาจจะเป็นว่ามันต้านลมนะ ข้างบนอาจจะลมแรงก็ได้นะ นะโอ้โหโน่นโน่นส่วนนู้นก็ยังมีพวก นกกาน้ำบินลงข้างล่างด้วยนะ นี่ บรรยากาศสวยงามฮะยามเย็นนะโอ้โหลมพัดมา โอ้เริ่มแรงแล้วนะ อุ้ยพี่น้อง ดูอะไร บินกันมาร่อนกัน ลงไปเรื่อยๆนะสบายสบาย นี่แหละบรรยากาศยามเย็นก็อย่างนี้แหละนะ นู่นนะ นี่แหละความสุขฮะเพลินๆมานั่งชมแบบนี้ สบายตาสบายใจจริงๆนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ